นี่คือโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดไร้เทียมทานและไม่มีใครทำลายได้ แอะแอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy ครับผมสำหรับศัตรูในคลิปนี้นะครับก็มาจากเรื่อง Digimon Saver อีกตามเคยนะครับเข้ามาถึง part ของ Royal Knight กันแล้วนะครับหลังจากที่ได้ปะทะ7จอมมารกันใน part ที่แล้วไปเนาะ Royal Knight ที่ผมจะทำเป็นของ Digimon Saver นะครับผมจะมีทั้งหมด 3 คลิปด้วยกันนะครับคลิปนี้ผมอยากเปิดตัวด้วยตัวที่พวกมาซารุเจอกันเป็นตัวแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นเครเนียมอนนั่นเองครับผมเครเนียมอนก็เป็นหนึ่งใน Royal Knight นะครับแล้วผมต้องบอกก่อนว่า Royal Knight ที่ปรากฏตัวขึ้นใน Digimon Saver นะครับบอกเลยว่ามีจำนวนไม่เยอะครับผมคือเห็นได้เป็นตัวหลักๆพวกโอเมกามอนดูคมอนแมกนามอนดิวนัสมอนอะไรพวกเนี้ยบ้างแต่ว่าจะมีบางตัวที่ไม่ได้โผล่หน้ามาให้เราเห็นเนาะอย่างพวกแบบเจสมอนอะไรพวกเนี้ยเราก็ไม่ได้เห็นกันนะครับแต่ว่าอันนั้นก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเขาน่าจะต้องบีบบทให้มันกระชับหน่อยคือ Royal Knight ในภาคนี้นะครับก็ทำหน้าที่ทำบทบาทได้ตรงกับข้อมูลตั้งต้นของเขาก็คือว่าเขารับใช้อิกดราซิลครับผมแน่นอนว่าในภาคนี้เราก็จะได้เห็นอิกดราซิลกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากจบ part ของ Royal Knight ก็จะมีศัตรูคืออิกดราซิลเข้ามาด้วยเนาะก็รอติดตามกันไปนะครับตัวของเครเนียมอนเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นให้พวกมาซารุเห็นกันตอนแรกสุดเลยแล้วก็มีเรื่องราวอะไรต่างๆนานามากมายซึ่งผมอ่านข้อมูลในฐานะ Royal Knight ของเครเนียมอนแล้วเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเครเนียมอนก็มีข้อมูลที่มันแตกต่างจาก Official เหมือนกันนะครับเมื่อมาเป็นบทบาทในอนิเมะแต่ว่าก็แตกต่างอะไรไม่ได้แบบน่าเกลียดขนาดนั้นนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะว่ามีความแตกต่างอะไรยังไงนะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมารู้จักเครเนียมอนกันก่อนนะครับว่าเขาเป็นดิจิมอนตัวอะไรยังไงเนาะก่อนที่จะเข้าสู่บทบาทตัวเขาเองนะครับเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ประเภทวัคซีนนะครับเป็นร่างสุดยอดหนึ่งใน Royal Knight ซึ่งในฐานะแฟนๆดิจิมอนหลายคนนะครับก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเจ้านี่เนี่ยอาจจะเป็นดิจิมอนประเภทไวรัสหรือเปล่านะครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเขาก็คือดิจิมอนวัคซีนนะครับชื่อเครเนียมอนของเขาก็มาจากคำว่า cranium นะครับซึ่งแปลว่าหัวกะโหลกนั่นเองนะครับเขาเป็น Royal Knight ที่รับใช้อิกดราซิลแล้วก็เป็นดิจิมอนที่มีความเป็น perfectionist สูงมากนะครับรักในเรื่องของความสมบูรณ์แบบเวลาที่อิกดราซิลสั่งอะไรมาตัวเองก็จะรับหน้าที่นั้นไปแล้วก็ทำตามอย่างเคร่งครัดนั่นเองเขาจะเป็นดิจิมอนที่ในบรรดา Royal Knight นะครับรับคำสั่งของอิกดราซิลและทำได้อย่างดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยเถียงอะไรอิกดราซิลเลยแต่ว่าบทบาทในอนิเมะเดี๋ยวจะเห็นความแตกต่างตรงนี้นะครับเขาเป็นดิจิมอนที่เมื่อเข้าต่อสู้กับศัตรูแล้วเนี่ยเขาก็ปรารถนาการต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีนะครับต้องการต่อสู้กับดิจิมอนตัวนั้นอย่างตรงไปตรงมาใช้พลังให้สุดๆกันแล้วก็ตัวเองจะใช้พลังเท่าที่มีทั้งหมดในการโค่นล้มศัตรูและถ้าหากว่าศัตรูโค่นล้มตัวเองได้ตัวเองก็จะนับถือว่าศัตรูตัวนั้นมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากตัวของเครเนียมอนนะครับเขาจะมีชุดเกราะที่เป็น Black Digizoid นะครับซึ่ง Black Digizoid อันนี้ได้รับการแต่งตั้งโดยอิกดราซิลและมันจะสามารถทำให้เครเนียมอนมีประสิทธิภาพในการต่อสู้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับโดยที่ ข้อมูลเขาจะมีการอธิบายว่าเครเนียมอนนะครับเขาสามารถเข้าถึงข้อมูลความเป็นดิจิมอนของตัวเอง แล้วก็สามารถเสกอาวุธแล้วก็โล่ออกมาต่อสู้กับศัตรูได้ โดยอาวุธของเขานะครับผมจะเป็นหอกมารที่มีชื่อว่าคราวโซลัสโล่ของเขานะครับผมจะเป็นโล่สุดแกร่งที่มีชื่อว่าอาวารอนนั่นเองครับซึ่งเครเนียมอนก็จะมีความสมบูรณ์แบบในเรื่องของการต่อสู้มากเลยนะครับเพราะว่าเกราะ Black Digizoid ของเขาก็มีพลังป้องกันที่สูงอยู่แล้วนะครับโล่อาวารอนก็คือป้องกันการโจมตีได้เป็นอย่างดี แล้วก็หอกคราวโซลัสของเขาก็เป็นหอกที่มีพลังโจมตีที่สูงเช่นกันนะครับท่าไม้ตายของเครเนียมอนนะครับผมคือการใช้หอกคราวโซลัสหมุนเป็นกังหันแล้วก็ยิงขึ้นพลังโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Envulse ซึ่งดิจิมอนใดก็ตามที่โดนท่า Envulse นี้โจมตีเข้าไปตรงๆนะครับข้อมูลจะสูญสลายไปในทันที ส่วนโล่อาวารอนของเขาก็สามารถใช้ท่าไม้ตายได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้จะไม่ใช่สำหรับโจมตี แต่ว่าจะเป็นท่าสำหรับป้องกันนะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า God Breath นั่นเองครับผมหรือว่าปราณแห่งเทพเจ้าเนาะก็คือว่าพอเขาใช้ท่าไม้ตายนี้ปุ๊บเนี่ยโล่อาวารอนของเขาจะอยู่ในสภาวะอมตะเป็นเวลา 3 วิครับผมคือสามารถทำให้ทุกการโจมตีที่มาปะทะเกาะนี้นั้นไร้ผลไปในทันทีนั่นเองนะครับซึ่งข้อมูลเมื่อกี้ได้บอกว่าเครเนียมอนเขามีความแบบซื่อสัตย์เนาะต่ออิกดราซิลเป็นอย่างมาก แต่ว่าในภาคเซเวอร์เนี่ยเราก็จะได้เห็นความขัดแย้งของอิกดราซิลกับเครเนียมอนเล็กๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ายังไงนะครับตัวของเครเนียมอนนะครับปรากฏตัวขึ้นหลังจากช่วงที่เกิดวิกฤตตอนที่เบลเฟมอนได้ตายไปแล้วเนาะคุราตะก็ได้ตายไปแล้ว แต่ว่ามันเกิดสถานการณ์ที่ว่าโลกมนุษย์กับโลกดิจิตอลเนี่ยกำลังจะมีการชนกันขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเหมือนโลกดิจิตอลจะมีอานุภาพที่แข็งแรงมากกว่านะครับสามารถชนโลกมนุษย์ให้แหลกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโลกมนุษย์มีความเสี่ยงที่จะพังทลายไปมากกว่านะครับถ้าเกิดว่าชนกันคือในสถานการณ์ที่แบบชี้เป็นชี้ตายอย่างเงี้ยโลกทั้งสองจะชนกันอยู่แล้วเนี่ยบันโจเลโอมอนได้เอาตัวเองเข้าไปแบกโลกดิจิตอลไว้เพื่อไม่ให้โลกทั้งสองนี้ชนกันนะครับซึ่งระหว่างนั้นเราจะได้เห็นบทสนทนาของอิกราซิลแล้วก็เครเนียมอนโดยอิกราซิลก็มีบัญชาเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเขาต้องการฆ่าล้างมนุษย์ให้หมดทั้งโลกเลยนะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยคือภัยคุกคามของโลกดิจิตอลครับสิ่งที่อิกราซิลเอาเป็นต้นตอเลยก็คือสถานการณ์ที่พวกมนุษย์เนี่ยมาบุกโลกดิจิตอลที่มีพวกทีมของไดมงซุกุรุใช่ไหมเข้ามาร่วมทีมนะครับมีคุราตะมีคุณยูชิมะอะไรพวกนี้เข้ามาร่วมทีมสำรวจซึ่งตอนนั้นอ่ะมันไม่ได้เกิดเพศภัยอะไรต่างๆนานามากมายครับแต่ว่าหลังจากที่เหตุการณ์ตรงนี้จบไปใช่ไหมซุงรุได้มาคุยกับเมอร์คิวรีมอนก็เหมือนกับทุกอย่างจะเป็นไปได้ดีแล้วนะครับแต่ว่าคุราตะเนี่ยมันมาบุกโลกดิจิตอลอีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะที่มาบุกโลกดิจิตอลอีกครั้งหนึ่งตรงเนี้ยมันก็ฆ่าล้างดิจิมอนไปเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็การฆ่าล้างระหว่างมนุษย์กับดิจิมอนก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนอิกราซิลเนี่ยสัมผัสได้แล้วว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยต่อไปเนี่ยจะเป็นอันตรายนะครับมนุษย์มันจะเหิมเกริมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำลายโลกดิจิทัลของเราซึ่งสถานการณ์ที่ทำให้อิกราซิลตัดสินใจจริงๆด้วยเนี่ยมันก็เป็นสถานการณ์ตอนที่เมอร์คิวรีมอนต้องจบชีวิตลงนะครับเพราะว่าเมอร์คิวรีมอนเนี่ยเป็น1ใน12เทพโอลิมปัสใช่ไหมเขาก็มีความสำคัญต่อโลกดิจิทัลแต่ว่ามนุษย์อย่างคุราตะเนี่ยมันบังอาจมาฆ่าดิจิมอนที่มีความสำคัญขนาดนี้ไปอิกราซิลก็โมโหนะครับพอโมโหเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการประกาศว่าจะลงทัณฑ์ไดมงซูกุรุนะครับให้รอยัลไนท์เนี่ยเตรียมปลิดชีพไดมงซูกุรุได้เลยแต่ว่ามีแผนของบันโจเลมอนมาค้ำไว้อยู่นะครับก็คือว่า ให้ไดมงซูงุรุมาอยู่ในร่างเดียวกัน ซึ่งพอซูงุรุไปอยู่ร่างเดียวกับบันโจเลโอมอนเสร็จเนี่ยอิกดราซิลก็ยึดร่างของพ่อมาซารุไปนะครับตรงนี้แหละเราจะได้เห็นว่ามีการพูดคุยกันระหว่างอิกดราซิลที่อยู่ในร่างของพ่อซุงุรุกับเครเนียมอนอิกดราซิลมีการประกาศเรียบร้อยแล้วว่าจะทำลายโลกมนุษย์ให้สูญสิ้นนะครับตรงนั้นเนี่ยเครเนียมอนก็มีการพูดเพื่อยืนยันกับอิกดราซิลอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะต้องทำลายโลกมนุษย์จริงๆหรือครับท่านนะครับพอมีการพูดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นว่าโอเคเครเนียมอนทำไมเขาถึงยังมีท่าทีที่จะแบบขัดเนาะไม่ยอมให้อิกดราซิลทำลายโลกมนุษย์หรือเปล่าอย่างเงี้ยก็มีการพูดขัดขึ้นมานิดนึงแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็น Royal Knight ที่มีความซื่อสัตย์สูงมากต่ออิกดราซิลนะครับแล้วก็ยินดีน้อมรับตามคำสั่งอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เถียงอะไรมากไปกว่านี้ครับผมก็ยินดีที่จะทำตามคำสั่งของอิกดราซิลนะครับจังหวะนั้นคือพวกมาซารุเนี่ยมาที่โลกดิจิตอลแล้วนะครับแล้วก็มาถึงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของโลกดิจิตอลนะครับก็คือต้นไม้อิกดราซิลนั่นเองนะอ้างอิงจากตำนานเทพนอร์สเนาะก็คือได้เจอกับเครเนียมอนเป็นตัวแรกเลยนะครับก็ตรงนี้ผมจะบอกว่าดิจิมอนตัวหนึ่งที่มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องอย่างไม่น่าเชื่อเลยก็คือโกซึมอนที่กลับมาเกิดใหม่นั่นเองนะครับโกซึมอนเนี่ยพอได้มาเกิดใหม่ใช่ไหมเขาก็กลายเป็นคนดีแล้วนะครับไม่มองพวกมนุษย์ว่าเป็นพวกชั่วร้ายอีกต่อไปก็พาพวกมาซารุเนี่ยมาที่พำนักของอิกดราซิลแล้วก็ได้เจอกับเครเนียมอนซึ่งไอ้โกซึมอนเนี่ยมันก็มีการพูดมีการแนะนำเลยว่าไอ้คนนี้มันคือ Royal Knight นะไอ้ตรงเนี้ยมันคือแบบที่พำนักของอิกดราซิลพอ Royal Knight ตัวอื่นมาปุ๊บเนี่ยโกซึมอนก็มีการอธิบายชื่อให้พวกเราฟังได้กันหมดเลยนะครับตัวแรกที่ได้เจอเนี่ยก็คือเครเนียมอนแล้วไอ้โกซึมอนเนี่ยมันก็รู้พวกแบบฤทธิ์เดชของพวก Royal Knight อยู่แล้วนะครับว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหนพอเห็นว่าเป็นแบบเครเนียมอนปุ๊บเนี่ยก็ห้ามพวกมาซารุเลยว่าอย่าไปสู้จะดีกว่าไหมนะครับผมเพราะขณะที่ว่าโกซึมอนเนี่ยมันพาพวกมาซารุมามันจะยังโดนด้วยเลยเพราะว่าเครเนียมอนเนี่ยตอนแรกเขาก็ไม่ได้รุกอะไรมากมายนะครับพวกมาซารุเนี่ยบุกเข้าไปก่อนแล้วทีนี้เนี่ยเครเนียมอนก็แสดงพลังสุดเหนือชั้นเลยก็คือว่าโจมตีโดยที่แบบทุกคนไม่สามารถมองเห็นเลยว่าเครเนียมอนโจมตีนะครับมีความรวดเร็วในการโจมตีนะแต่ว่าพอมาซารุบุกรอบที่2เนี่ยเครเนียมอนก็มีการขู่ไว้ว่าถ้าเจ้ายังบุกเข้ามาอีกข้าจะแทงหัวใจของเจ้านะครับมาซารุก็เอาหมัดไว้ตรงที่หัวใจนะครับแล้วก็ต่อยตรงที่ปะทะกับเครเนียมอนพอดีทำให้มาซารุได้ดิจิโซมาเพื่อที่จะทำให้อากุมอนกลายเป็นชายเกรมอนครับพอการต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างเงี้ยโกซูมอนก็จะโดนร่างแหกไปด้วยเพราะว่าโกซูมอนเป็นคนพามานะครับเครเนียมอนเนี่ยหน้าที่ของเขาคือทำตามคำสั่งของอิกดาซิลพอมีพวกแบบมนุษย์จะมาบุกอย่างเงี้ยเครเนียมอนก็ลุยเต็มที่เลยนะครับแล้วก็นั่นแหละเล่นงานโกซูมอนที่พามาด้วยซึ่งก็น่าสงสารจริงๆนะสำหรับโกซูมอนนะครับการต่อสู้ก็ค่อนข้างจะดุเดือดแต่ว่าความเป็น Royal Knight ของเครเนียมอนก็สามารถเล่นงานพวกมาซารุได้อยู่หมัดมากนะครับพวกมาซารุคือไม่สามารถสู้ได้ใช่ไหมโดนท่าไม้ตายเอ็นวอลเข้าไปอย่างเงี้ยซึ่งท่าไม้ตายเอ็นวอลก็ถ้าดิจิมอนตัวไหนโดนเข้าไปนี่คือแบบว่าแหลกเป็นผงเลยนะแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะรักษาหน้าพวกพระเอกไว้นิดนึงนะครับไม่ถึงตายนะแล้วการต่อสู้มันไป peak ตรงที่ว่าเครเนียมอนจะใช้หอกคราวโซลัสในการปลิดชีพชายเกรมอนแต่ว่าโดนหมัดของมาซารุหยุดหอกเอาไว้ก่อนนะครับผมพอหยุดหอกเสร็จปุ๊บก็ต่อยให้เครเนียมอนหงายหลังได้เหมือนกันครับพอจังหวะนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้ยินเสียงแบบมาแต่ไกลเลยว่าน่าสมเพชจริงๆเลยนะเครเนียมอนซึ่งเสียงนั้นก็เป็นเสียงของดุกมอนนะครับ ไม่ใช่แค่ดุกมอนตัวเดียวครับผมตัวอื่นก็มาหมดเลยนะครับปรากฏตัวเป็น Royal Knight ตัวต่างๆนะครับโอเมกามอนดิวนัสมอนอัลฟอสวีดามอนแมกนามอนอะไรพวกนี้นะครับก็มาปรากฏตัวให้เห็นแล้วทีนี้เนี่ย ดุกมอนมันก็โชว์เหนือกันไปอีกนะครับใช้ Royal Saber ในการโจมตีตุ้มเดียวครับผมพวกมาซารุก็สลบกันนะครับพอพวกมาซารุสลบกันเสร็จปุ๊บก็ได้เห็นว่าเป็นการเปิดตัวอิกดราซิลอย่างเป็นทางการนะครับอิกดราซิลก็เดินมาแล้วก็เป็นพ่อของมาซารุนั่นเองก็ถือว่าเป็นการจบศึกระหว่างเครเนียมอนกับพวกมาซารุไปในศึกแรกซึ่งตรงนี้ชัดเจนว่าเครเนียมอนยังไม่เอาจริงมากมายนะครับแค่เสียท่าให้กับไดมงมาซารุไปก็เท่านั้นเองครับหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่มาซารุต้องช็อกว่าพ่อของเขาเป็นอิกดราซิลคนที่ต้องการจะทำลายโลกมนุษย์จริงๆหรือนะครับมาซารุก็เกิดความสับสนขึ้นแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะกลับไปที่โลกมนุษย์แล้วก็มีการต่อสู้กับรอยัลไนท์อีก step หนึ่งนะครับแต่ทีนี้เนี่ยบทบาทของเครเนียมอนต่อมาเลยก็คือว่าเราจะได้เห็นว่ามาซารุมาต่อสู้กับเครเนียมอนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งคราวนี้มีการพูดคุยมีการอธิบายอะไรต่างๆนานากันนะเพื่อที่จะสื่อสารกันโดยที่เครเนียมอนก็เหมือนจะกึ่งๆดูถูกมนุษย์ว่ามนุษย์มันจะมีความเป็นไปได้ที่มากมายอะไรนักหนามันจะทำอะไรได้เกินความคาดหมายของพวกดิจิมอนอย่างเราหรือนะครับก็มีการท้าทายกับไดโมมาซารุโดยที่ตัวเองเนี่ยเสกโล่อวารอนขึ้นมานะครับโล่อวารอนเป็นโล่สุดแกร่งของเครเนียมอนเลยพอมีโล่อวารอนมาปุ๊บเนี่ยก็ท้าไดมงมาซารุเลยว่าเมื่อโล่นี้พังทลายลงถือว่าเจ้าชนะนะครับแต่ว่าจะลองดูกันไหมล่ะนะครับก็มีการเข้าปะทะกันนะครับคราวนี้เนี่ยมาซารุก็ใช้ชายเกรมอน Burst Mode ในการเข้าลุยอย่างเต็มที่นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการต่อสู้เดี่ยวๆของชายเกรมอน Burst Mode กับเครเนียมอนเนี่ยมองดูแล้วเครเนียมอนชนะครับผมเพราะว่าดูยังไงก็สู้ไม่ได้จริงๆเนาะแต่ว่าตอนนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่เป็นปาฏิหาริย์ว่าโทมะโยชิโนะอิคุโตะเนี่ยตามมาช่วยทันนะครับซึ่งเราจะได้เห็นเลยว่าดิจิมอนที่เป็นร่าง Burst Mode ทั้ง4ตัวนะครับรุมเคเนียมอนซึ่งมาซารุก็อธิบายแผนการแล้วก็วิธีการต่อสู้ให้กับทุกคนฟังได้อย่างเข้าใจง่ายนะครับจนโยชิโนะเนี่ยยังสงสัยเลยว่าอู้เป็นมาซารุแต่ว่าคิดแผนเป็นกับเขาด้วยนะครับผมก็มีการรุมเข้าไปนะครับโดยที่ Royal Knight 1ตัวกับดิจิมอน Burst Mode 4ตัวเอาจริงๆมองแล้วยังไงเครเนียมอนก็คนจะสู้ไม่ได้แล้วมันก็สู้ไม่ได้จริงๆครับผมแต่ว่าการต่อสู้นะครับผมจุดหนึ่งที่มาซารุยึดมั่นเลยก็คือว่าต้องการทำลายโล่แห่งความมั่นใจของเจ้าเครเนียมอนให้ได้ก่อนเนาะเพราะว่าอวดนักอวดหนาว่าเป็นโล่แข็งแกร่งโล่ไร้เทียมทานไม่มีทางทำลายได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องลองกันสักตั้งหนึ่งนะครับเราจะได้เห็นว่าเรฟมอน Burst Mode มิราสกาโอกามอน Burst Mode โรเซมอน Burst Mode ชายเกรมอน Burst Mode ลุมตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามนะครับเครเนียมอนก็โอ้โหศึกหนักทุกทิศทางเลยนะครับก็สู้ได้ลำบากนิดนึงการโจมตีที่มันดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้โล่ของเครเนียมอนเนี่ยเริ่มมีรอยร้าวนะครับพอเริ่มมีรอยร้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้รับการปิดฉากโดยไดมงมาซารุนั่นเองนะครับไดมงมาซารุก็พุ่งเข้ามาเลยแล้วก็บอกว่าเครเนียมอนเอ๋ยจงดูไว้นี่คือความเป็นไปได้ของมนุษย์ยังไงล่ะนะครับแล้วก็ใช้หมัดของตัวเองในการพุ่งเข้าต่อยโล่อวารอนของเครเนียมอนจนแหลกไม่มีชิ้นดีเลยนะครับผมเครเนียมอนก็โล่แตกไปนะครับแล้วก็ล้มลงไปอึ้งนิดนึงนะ พอจะลุยกันต่อปุ๊บเนี่ยเครเนียมอนก็วางหอกลงนะครับแล้วก็บอกว่าพวกเจ้าเป็นฝ่ายชนะแล้วเพราะว่าข้าพูดไว้ตั้งแต่ต้นว่าถ้าเจ้าทำลายโลกของข้าได้นั่นคือการพิสูจน์ความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดของมนุษย์นะครับก็มีการชื่นชมไดมงมาซารุไปแล้วก็บอกให้พวกมาซารุเนี่ยไปเจอกับอิกดาซิลได้ตามสบายเลยนะครับตัวเองไม่สู้แล้วก็ตัวเองเนี่ยมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำพวกมาซารุก็เชื่อใจนะครับแล้วก็โอเคไปหาอิกดาซิลกันต่อเนาะโดยที่เครเนียมอนเขาก็จะมีบทบาทต่ออีกนิดนึงตรงที่ว่าเขาไปที่โลกมนุษย์นะครับแล้วก็ได้มายืนตรงบันโจเลโอมอนที่เขาแบกโลกดิจิตอลไว้อยู่เนาะตรงนั้นเนี่ยจิกะก็ตกใจนะครับมาพร้อมกับการูดามอนเลยว่าเฮ้ยเคเนียมอนจะทำอะไรอ่ะนะครับแล้วเคเนียมอนก็มีการอธิบายว่าข้ามาช่วยสหายของข้านะครับก็งงว่าอ้าวสหายของเครเนียมอนคือบันโจเลโอมอนหรือนะครับความเป็นจริงแล้วเนี่ยบันโจเลโอมอนก็มีการเฉลยตรงนั้นอีกทีนึงว่าเขาคือคนที่มี2ชีวิตอยู่ในตัวเดียวนะครับก็คือจะเป็นไดมงซูกุรุด้วยแล้วก็จะเป็นบันโจเลโอมอนด้วยซึ่งเครเนียมอนเนี่ยมาช่วยแบกโลกให้แทนนะครับบันโจเลโอมอนก็ไปคุยกับมาซารุกันต่อซึ่งต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของบันโจเลโอมอนไดมงซูกุรุแล้วก็เครเนียมอนมันคือจากที่เมอร์คิวรีมอนนะครับบอกให้ไดมงซูกุรุไปหาอิกดราซิลถ้าต้องการที่จะให้มนุษย์กับโลกดิจิตอลเนี่ยได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขใช่ไหมไดมงซูงรุก็เดินทางไปนะครับจนได้เจอกับบันโจเลโอมอนแล้วก็ได้บันโจเลโอมอนมาเป็นดิจิมอนคู่หูนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้มาเจอกับเครเนียมอนเหมือนกับตอนมาซารุเลยนะครับมาเจอกับรอยัลไนท์ที่ชื่อว่าเครเนียมอนเป็นตัวแรกนะครับได้มาเจอกับเครเนียมอนตรงนี้เราก็จะได้เห็น Burst Mode ของบันโจเลโอมอนด้วยนะครับไดมงซูงรุก็ให้บันโจเลโอมอนเข้าต่อสู้กับเครเนียมอนซึ่งตรงนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งที่เราได้เริ่มเห็นว่าเครเนียมอนเขาก็เหมือนกับมีความเชื่อในตัวมนุษย์ขึ้นมาบ้างคือเครเนียมอนก็ได้มีการเห็นความเป็นไปได้ของมนุษย์ใช่ไหมแล้วก็ตอนที่มาต่อสู้กับมาซารุหรือตอนที่มีการแบบจะขัดกับอิกดราซิลนิดนึงว่าเราจำเป็นต้องทำลายมนุษย์ให้หมดไปจริงๆหรอนะครับคือเครเนียมอนเองเนี่ยลึกๆเขาอ่ะก็เคยเจอกับมนุษย์มาก่อนแล้วเขาก็สัมผัสได้ว่ามนุษย์เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดความเป็นไปได้ที่จะสร้างปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่ดิจิมอนอย่างพวกเราเนี่ยไม่รู้หรือเปล่านะครับคือเครเนียมอนเนี่ยเหมือนกับเขาเป็นสหายกับทั้งบันโจเลโอมอนแล้วก็ไดมงซุงรุมาณตั้งแต่ตอนที่เจอครั้งแรกไงนะครับแล้วก็พอเป็นจังหวะที่ไอ้คุระตะเนี่ยมันทำเลวระยำตำบอลพวกเนี้ยมันก็ทำให้เกิดภัยพิบัติมากเกินกว่าที่เครเนียมอนเองเนี่ยจะนึกถึงสหายเหล่านั้นนะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยโอเคไดมงซุงรุเป็นมนุษย์ที่ดีจริงแต่ว่าที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นมนุษย์ที่ดีหรือเปล่านะครับเครเนียมอนก็เลยต้องจำใจทำตามคำสั่งของอิกดราซิลไปแต่ในขณะเดียวกันก็มีการแบบว่าอยากจะเชื่อสักอีกครั้งหนึ่งนะความเป็นไปได้ของมนุษย์ที่ข้าเคยเห็นมันจะสามารถทำสิ่งที่เกินกว่าที่ข้าเชื่อได้หรือเปล่าก็มีการคิดอย่างนี้นะครับคิดอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บก็ไปแบกโลกแทนบันโจเลโอมอนซะอย่างนั้นเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเนาะถ้าเกิดว่าไม่มีการไปแบกโลกมนุษย์ตรงนี้บันโจเลโอมอนก็จะไม่ได้ไปเฉลยเรื่องราวให้กับมาซารุรู้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น story นะครับที่เราได้เห็นกันของเคเนียมอนเลยว่าเขาเป็นดิจิมอนแบบไหนนะครับซึ่งมิติก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับหนักไปทางบทบาทตัวดีนะประมาณว่าเหมือนเป็นนักรบที่มีพลังสูงนะครับแล้วก็ทำตามคำสั่งของเจ้านายอย่างเคร่งครัดแต่สุดท้ายแล้วก็มีความอยู่ฝั่งพระเอกอยู่นิดนึงนะก็ถือว่าเป็นบทบาทที่มีเสน่ห์ดีนะครับแม้ว่าจะมีความอวดดีไปนิดนึงว่าโล่เนี่ยไม่มีวันแตกนะครับสุดท้ายก็โดนพระเอกของเราต่อยแตกกระจุยเลยนะครับผมโอเคแซวกันพอประมาณนะจ๊ะตัวเธอ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็มาเล่าเกี่ยวกับเครเนียมอนให้ฟังกันประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับศัตรูตัวนี้ในเรื่อง Digimon Savers นะครับหรือมีข้อมูลไหนอยากพูดเสริมเติมแต่งกันเข้ามาได้ก็จัดมาเลยนะครับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับสำหรับศัตรูในคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรจากเรื่องไหนก็ต้องรอติดตามกันสำหรับคลิปนี้ก็ดูและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ